ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวรอบเช้า และรอบเที่ยงของมาดามยู วันที่ สิบ เมษายน สองห้าหกแปด แนวทางวันนี้วิ่งรูด ศูนย์ กับ หก เจาะ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง เน้น ศูนย์ สี่ ศูนย์ แปด เจาะ หก หนึ่ง หก สี่ เน้น หก สอง และ หก แปด ชุด สาม ตัวตัดเล่น หนึ่งศูนย์หก ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย มาดามยู
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ